บอลทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับของบ้านค่ายครับ อภิรักษ์ ย้อนมาให้กับพรินทร์ ธรรมวัฒน์ไตรรัตน์นะครับ เลือกบอลสั้นๆตรงนี้ครับให้ออกไปพื้นที่กว้างแต่ว่าโดนบล็อกเอาไว้ก่อนได้เป็นบอลทุ่มครับ
พยายามจะได้ครองบอลเพิ่มนะครับแต่ว่าเหลือแค่ โจมตีไปยังพื้นที่สุดท้ายครับบ้านค่าย
พรินทร์ให้มาไม่แม่นนะครับ บอลพยายามที่จะเจาะได้เจาะไม่เข้าได้โอกาสแล้วครับตรงนี้มีโอกาสได้ขยับแล้วได้ยิงโอ้โหบอลพุ่งเข้าไปอย่างสุดสวยเลยครับไล่มาแล้ว1-2ครับยิงลูกนี้ของบ้านค่าย
โอ้โหคือโจมตีพื้นที่สุดท้ายไม่ได้สุดท้ายตัดสินใจยิงจากนอกกรอบนะครับ แล้วเป็นหมายเลข28ด้วยครับตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาอย่างสิทธินนท์เกตแก้วนะครับโอ้